พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงกรณีที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ออกประกาศแนวทางการปฏิบัติและข้อควรระมัดระวังในช่วงระยะเวลาเลือกตั้งสสของผู้สมัครแต่ละพรรคการเมืองในช่วงเวลา 180 วันตั้งแต่วันที่ 24 กันยายน 2515 เป็นต้นไปก่อนที่จะมีการเลือกตั้งว่าเท่าที่ตนได้อ่านรายละเอียดของประกาศดังกล่าวแล้วคิดว่าไม่ควรเป็นเช่นนี้เพราะเป็นการบังคับผู้สมัครและพรรคการเมืองไม่ให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้แต่เปิดโอกาสให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสามารถดำเนินการได้เป็นประกาศที่ทำให้เห็นว่ากกต.ที่มาจากการเลือกตั้งวางตัวไม่เป็นกลาง อีกทั้งยังเป็นการออกประกาศเอาเปรียบพรรคการเมืองฝ่ายค้านเช่นผู้สมัครเลือกตั้งและพรรคการเมืองไม่สามารถมอบสิ่งของช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ต่างๆได้โดยเฉพาะการมอบสิ่งของช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัยและอัคคีภัยรวมถึงโรคระบาดต่างๆได้ซึ่งในช่วงนี้มีพายุโนรูทำให้เกิดน้ำท่วมทั่วประเทศจนประชาชนเดือดร้อนแต่กกต.ยังกล้าประกาศออกมาแบบนี้อีกทำให้พวกเราทำอะไรไม่ได้เลยในยามที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือจากพรรคการเมืองและผู้สมัครแม้จะเห็นในสายตาใกล้ๆว่าเขากำลังเดือดร้อนแต่กกต.กลับเอื้อประโยชน์ให้รัฐบาลและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง